GarminFenix5X นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือชาร์จไฟไม่เข้านะครับนี่นะฮะ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จ กดเปิดเครื่องก็ไม่ติดนะครับนี่นะฮะ กดเปิดเครื่องนี้นะฮะก็เป็นรูปสัญลักษณ์แบตเตอรี่แต่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับนี่นะฮะ ก็ลูกค้าไม่ได้ส่งสายชาร์จมานะครับนี่นะฮะ ก็ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็ขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จแล้วนะครับ กินแต่กินน้อยมากนะครับนี่นะฮะกินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ตรงนี้ ต่อสายชาร์จนะครับ ดับทันทีนะครับ ตรงนี้ ก็ ต้องเปิดออกมา ทดลองซ่อมนะครับที่ชิประบบไฟที่อยู่บนเบาะนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่ ซึ่งมี 100%นะครับ ซึ่งใหม่ 100% แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่แบบเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่มือ2นะครับ สภาพ 70-80% ซึ่งตรงนี้ ก็ทางร้านก็แนะนำให้ ใช้แบตเตอรี่ไม่เร่งไฟนะครับ จะได้เป็นของใหม่ 100% เพราะว่า Garmin ไม่เคยทำ part อะไรนะครับ มีแต่มาหลอกขายกันนะครับ ก็ตรงนี้ เชื่อมต่อสายชาร์จนี่นะฮะ ก็ขึ้น แบบนี้นะครับ แต่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100% นะครับ ขอบคุณมากครับ